พี่น้องคะหลายคนถึงกับขนลุกเลยนะคะเมื่อได้ยินน้องอ๊ะอายสกุณาพรร้องเพลงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหพี่น้องน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นเด็กน้อยที่ความสามารถหลากหลายอีหลีได้ค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะเรื่องการร้องการรำนะคะและการแสดงนี่คือไม่แพ้ใครจริงๆค่ะบอสนกนี่เพิ่นกะตาถึงอีหลีเนาะค่ะพี่น้องที่ได้น้องอ๊ะอายเข้ามาร่วมงานนะคะแล้วก็น้องอ๊ะอายเนี่ยก็เก่งจริงๆค่ะคุณผู้ชมตั้งใจฝึกตั้งใจร้องนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรนะคะน้องก็พัฒนาตัวเองไปได้เก่งมากๆเลยค่ะ ล่าสุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะทางน้องอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยได้มีการรำถวายเสียงนะคะแล้วก็เป็นการปล่อยของปล่อยอารมณ์ออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วก็โอ้โหพี่น้องค่ะคือใจละลายเลยนะคะได้ยินเพลงนี้แล้วค่ะพี่น้องนี่นะคะพี่น้องค่ะล่าสุดค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะได้ร้องรำถวายเสียงค่ะโดยที่ทางเพจพ่อบีบอสบ้านฮักบอสน้อยอ๊ะอายนะคะได้นำมาลงค่ะพี่น้องค่ะมีใครเคยฟังไหมน้องอ๊ะอายทำได้สุดซึ้งสุดอารมณ์จริงๆแฟนคลับต่างก็ชื่นชมกันเยอะมากๆเลยค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้ฟังสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะ
ความสุขคำว่าได้จา เว้า ไอสิเอาแพ้ตุน ยามกลางคืนนอนน้ำแน่ สามสิเป็นลูกกำพร้า น้ำตา ย้อยยางไหล กอดพ่อแม่ห้องไห้ ไอสิอยู่ น้ำอยู่ ผู้ใจคือมารดา อีแม่งามตา เลี้ยง เคยนั่งเฮียงยามกินข้าว แม่เอาใจ มันอบอุ่น ครอบครัวเขาเกิดว่าวุ่น แม่สิจากลูกแล้ว
อืม
ใจดวงแก้ว บ่เสื่อมสม
นี่แหละค่ะพี่น้องคะที่น้องอ๊ะอายนะคะได้รำถวายเสียงไปนะคะหลายคนได้ยินถึงกับแบบโอ้โห ปลื้มนะคะในตัวน้องอ๊ะอายค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ชื่นชมในตัวน้องอ๊ะอายมากๆนะคะเพราะว่าน้องเก่งจริงๆค่ะแล้วก็ทำได้ถึงอารมณ์มากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนก็บ่คิดว่าน้องสิเฮ็ดได้ปานนี้นะคะแต่น้องก็เก่งจริงๆค่ะอะไรหลายๆอย่างนะคะที่บอสนกเนี่ยคอยเตือนตลอดที่น้องไม่ถนัดน้องไม่ได้น้องไม่เก่งน้องก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะคะคุณผู้ชมขาพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยนะคะจนน้องเนี่ยเหมือนว่าเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกมื้อนะคะพี่น้องคะอย่างน้อยๆพัฒนาตัวเองสักวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังดีที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะน้องก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่เก่งมากๆนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะดีกว่าที่เฮาสิบ่เฮ็ดอีหยังเลยเนาะค่ะนี่นะคะทางแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลายคนนี่ก็บ่ค่อยได้ยินน้องอ๊ะอายร้องนะคะอาจจะได้ยินบ้างนะคะแต่ว่าไม่ค่อยบ่อยนะคะแต่ครั้งนี้นะคะน้องปล่อยอารมณ์มาเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะแฟนคลับหลายคนก็มาคอมเมนต์ค่ะโดยบางท่านก็บอกว่าหนูเก่งมากขอให้หนูโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ สุดยอดเลยอีหล่าน้อยลำเรื่องต่อก่อนน้ำตาไหลน้ำอีหล่าโศกเศร้าคัก เก่งมากๆเลยจ้า บ่ว่าจะเล่นบทใดอีหล่าน้อยก็เล่นได้ทุกบททำให้แม่น้ำตาไหลตามไปหัวเราะตลกก็ดีมากอดเสาก็มีแต่น้ำตาไหลน้ำร้องเพลงกับเสียงดีมากเสียงสดใสหนูมีพรสวรรค์ต้องดังทั่วโลกแน่นอน สู้ต่อไปกับพ่อจ๋านะคะนี่นะคะแฟนคลับหลายคนนะคะกาชื่นชมน้องอ๊ะอายเนาะค่ะพี่น้องคะน้องก็เก่งจริงๆแหละค่ะคุณผู้ชมบทไหนน้องก็สามารถทำได้นะคะบ่ว่าสิให้น้องโศกเศร้าเล่นบทตลกนี่น้องก็เฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้องคะโดยครั้งหนึ่งนะคะทางบอสนกเนี่ยก็บอกว่าอยากให้น้องเนี่ยซ้อมบทนางเอกบ้างนะคะเพื่อโตขึ้นเนี่ยจะได้ทำน้องก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกค่ะพ่อเดี๋ยวหนูเนี่ยเล่นบทตลกก่อนก็ได้นะคะน้องอ๊ะอายบอกว่าคือเล่นได้ทุกบทจริงๆนะคะแต่ตอนนี้นะคะคือถนัดนะคะการเริ่มเล่นตลกเริ่มแบบถ้าเล่นเริ่มแบบแบบมีมุกเล่นกับพี่ๆในวงนะคะพี่น้องคะแล้วน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆ friendly นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะแฟนคลับหน้าเวทีค่ะแล้วก็รวมถึงศิลปินรุ่นพี่ในวงด้วยนะคะแฟนคลับบางคนบอกว่าฟังแล้วขนลุกมากๆค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะบางคนก็บอกว่าเป็นน้ำเสียงที่มีมนต์สะกดมากๆเป็นเสียงที่ใสกังวานความหวานปนเศร้านิดๆนุ่มนวลนุ่มนวลจังเลย นุ่มละมุน นุ่มละมุนหูเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไม่มีใครได้ฟังแล้วน้ำตาไหลตามเลย เธอทำได้สุดยอดมากสกุณาพร เสียงดีขนาดนี้ยังอยากจะเป็นตลกอีกเนาะอีลาวาสันพี่น้องค่ะนี่ล่ะน้องเคยพูดไว้นะคะก็แซวๆกันเล่นค่ะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยทางบอสนกเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะน่าจะให้น้องเป็นนางเอกนะคะบนเวทีของหมอลำเสียงวิหคนี่แหละค่ะบอสนกเป็นกะตั้งใจปั้นนะคะอีหยังที่มันบ่ดีอีหยังที่มันเฮ็ดผิดพลาดนะคะที่น้องเคยทำแบบผิดพลาดมาก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะอยากแบบบ่ทันได้ฮู้เรื่องอีหยังหลายด้วยความที่น้องก็อายุน้อยอยู่นะคะพี่น้องค่ะประสบการณ์บนเวทีก็ยังไม่เยอะบอสนกก็มีการสอนบ้างนะคะพี่น้องคะ ก็จะมีน้ำหูน้ำตาบางบางเทื่อเนาะค่ะพี่น้องโดยความที่เพื่อนกับเป็นพ่อเป็นลูกกันนะคะ ก็จะมีการสอนบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะคุณผู้ชม เพื่อที่ในอนาคตนะคะ จะได้ดูแลวงแทนพ่อนกได้นั่นเองค่ะ นี่นะคะ แฟนคลับก็ชื่นชมแล้วก็บอกให้น้องนะคะ ตั้งใจฝึกฝนไปเรื่อยๆ อนาคตก็ยังไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะชื่นชมบอกน้องโอ้โหเสียงดีจริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชม อายุแค่นี้แต่ความสามารถล้นเหลือจริง ๆ ค่ะ ตั้งใจมากๆเลยนะคะ ขนาดตอนไปเรียนนะคะ ก็ยังขยันมาฝึกซ้อมนะคะ พี่น้องคะน้องตั้งใจจริง ๆ ค่ะ ในอนาคตหวังว่าทุกคนคงไม่ทิ้งน้องนะคะ ยังจะตาม support น้องไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายสกุณาพรกันต่อไปแล้วกันค่ะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับเปิดฤดูกาลนี้ของหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้องคะบอสนกคงมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมแน่นอนนะคะ แล้วก็ฉากแสงสีเสียงอะไรจะอลังการมากขึ้นค่ะ บอกเลยว่าพี่น้องนี้บ่ผิดหวังค่ะพี่น้องคะ สี่ ตุลาคมนี้นะคะ ถ้าไม่มีการคลาดเคลื่อน หรือไม่ผิดพลาดประการใดเปิดฤดูกาลวงหมอลำเสียงวิหคค่ะคุณผู้ชมคะจังใดก็รอเชียร์รอให้กำลังใจกันต่อไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตอัปเดตสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับผลงานเพลงนะคะของน้องอายค่ะ ล่าสุดนี้นะคะก็เพิ่งออกเพลงใหม่ไปนะก็คือ ห้าแสน วิวแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเอิ้นขวัญให้อายเนาะค่ะของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะพี่น้องคะต่อไปที่ หกแสน แล้วก็แตก หนึ่งล้านนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ขอให้น้องได้ยอดที่ตั้งใจไว้นะคะพี่น้องค่ะซอยกันปั้นซอยกันปั้นวิวนะคะพี่น้องค่ะจะหยุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านไหมหรือว่าจะพุ่งต่อไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ ห้าแสน วิวนะคะแล้วก็กำลังจะพุ่งไปที่ หกแสน เจ็ดแสน นะคะก็หวังว่าจะพุ่งไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ยังไม่ฟังนะคะ ก็สามารถไปฟังได้เลยนะคะเอิ้นขวัญไหอ้ายนะคะพี่น้องค่ะหวังว่าจะแตกล้านก่อนจะเปิดฤดูกาลนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องอายกันเยอะๆนะคะ เพลงนี้น้องอายก็ตั้งใจร้องเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ผลงานแต่ละผลงานของน้องอายเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีทุกผลงานเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอชื่นชมในตัวของน้องจริง ๆ เลยนะคะ ถือว่าเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปแล้วกันนะคะ ขอให้น้องนะคะไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหวังว่าสักวันนะคะ ก็คงเป็นวันของน้องค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ